เรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแม้ว่าเสียงปืนจะเงียบลงไปแล้วเสียงระเบิดเงียบไปแล้ว
ค่ะ
แต่ความเคลื่อนไหวของกัมพูชายังคงเคลื่อนไหวตลอด
อืม
ล่าสุดทหารกัมพูชามาป่วนทหารไทยนะฮะ
อืม
โดยตอนแรกอ้างเข้ามาบอกว่าขอพูดคุยกันแบบเจรจาแบบสันติวิธีกันหน่อยแต่ลองดูที่อยู่ในมือของเขา
ค่ะ
เขาบอกเลยนะว่าผมมาแบบไม่มีอาวุธนะแต่ในมือมันคือลูกระเบิดไม่ใช่หรอ
เอ๊ โอ้โฮ
แล้วนี่มันคืออาวุธหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
โดยเพจนี้เพจ Army Military Force ครับก็มีการนำเหตุการณ์นี้มาลงเอาไว้ บอกเป็นเหตุการณ์ของช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับ ที่ทหารกัมพูชาก็มีการมาป่วนทหารไทยที่อยู่ที่แนวชายแดน แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะ เรามาพูดคุยกันแบบไม่มีอาวุธดีกว่า เจรจากันแบบสันติวิธีกันดีกว่า แต่ในมือของเขาเนี่ยมันคือลูกระเบิด เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ นี่คือคลิปหนึ่งนะฮะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งครับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้ทหารไทยของเราเนี่ยเป็นทหารพรานนะฮะ เจอกับทหารกัมพูชา มีการปะทะคารมกันครับ โดยทหารพรานเราเองก็มีการสกัดกั้นทหารกัมพูชาที่ลักษณะเข้ามาก่อกวน พยายามที่จะรุกล้ำชายแดนไทยเราเข้ามา โดยจับใจความเนี่ยที่มีการถ่ายคลิปกันเนี่ยประมาณว่าเฮ้ยมาทำอะไร พื้นที่ตรงนี้เนี่ยห้ามเข้ามาเด็ดขาด พร้อมกับทหารพรานเราก็มีการไล่ทหารกัมพูชาไปนะฮะแต่จนสุดท้ายแล้วทหารกัมพูชาก็ค่อยๆถอยร่นไป
ค่ะ
ไม่มีเหตุการณ์ปะทะหรืออะไรรุนแรงเกิดขึ้น ส่วนอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับจำกันได้หรือเปล่าหลังจากที่เรายึดคืนเนิน สามห้าศูนย์
อืม
ที่อยู่ใกล้กับปราสาทตาควาย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นกว่าจะนำกลับคืนมาได้โอ้โหยากลำบากมาก
แล้วดูสภาพสิคะเนี่ย
เนี่ยพังเสียหายไปเลยคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องบอกว่าคือบนนั้นเนี่ยมันมีฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชา
ค่ะ
เราเองก็ต้องจัดการให้มันสิ้นซากไปด้วยเหมือนกัน มันก็เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะก็พังเสียหายกันไป แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่านะตอนนี้จะยังไม่มีการปะทะอะไรกันเพิ่มเติมคุณผู้ชม แต่เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะฮะยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง โดยที่พื้นที่ฐานปฏิบัติการตะม็อกที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนถึงเมื่อวานนี้ มีการเก็บกู้กระสุนปืนใหญ่ได้ถึง หก นัดด้วยกัน
โอ้ก็ยังเจอตลอดนะคะ
เนี่ยยังคงเจอ ยังเจออยู่ในพื้นที่นะฮะเนี่ยหลายจุดด้วยกันยังไม่สามารถปลอดภัยแบบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนพื้นที่ฐานปฏิบัติการม้าเหล็กที่อำเภอเดียวกันครับก็มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ได้ถึงสิบหก
อืม
ทุ่นนะฮะ
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
ไปตรวจสอบยังไงก็ยังเจอ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ แหม แต่ดูสภาพยังใหม่เอี่ยมเชียวนะ
เนียนกริบเลยนะฮะจะอ้างว่าของเก่าก็คงฟังไม่ขึ้นแล้วแหละ
ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องทำการตรวจเก็บอยู่ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะไม่ได้มีการปะทะกันแล้วก็ตาม แต่ว่านักรบหรือว่าทหารแนวหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหลายๆคนก็อาการดีขึ้นปรากฏว่านี่ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
นี่คือท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นนักรบภูมะเขือ วันนี้ออกมาเปิดใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ โดย หลังจากที่ทหารไทยของเราสามารถยึดภูมะเขือได้แบบเบ็ดเสร็จ แล้วก็ไปก่อสร้างฐานธงชาติไทยกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่บนนั้นเนี่ยค่ะ
ครับนี่
ถ้าจำภาพกันได้ นี่คือพลทหารรัชชานนท์ไกยฝ่ายนะคะ ร่วมรบเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ อยู่ที่ยอดภูมะเขืออยู่ในยุทธการยุทธบดินทร์ตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมปีที่แล้ว วันนี้เจ้าตัวดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากได้รับบาดเจ็บก็มาเปิดใจ บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกส่งมาคุมปลายยอดภูมะเขือ หลังจากทหารหน่วยรบพิเศษ ยึดภูมะเขือเอาไว้ได้ แล้วก็ขับไล่ทหารเขมรลงไปหมดแล้ว ทหารรบพิเศษก็ถอนตัวออกไป
อืม
ตัวเองทำหน้าที่ยิงกดฝั่งทหารกัมพูชาที่พยายามจะขึ้นมายึดภูมะเขือนะคะ แต่ว่าโดน ฝั่งกัมพูชายิงปืนใหญ่เข้ามา
อ๋อ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยโดนสะเก็ดระเบิดที่ข้อมือเกือบขาดเลยค่ะ ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ส่งเข้าโรงพยาบาลรับการรักษาตัวรักษามือรักษาแขนเอาไว้ได้โดยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎ และบอกเลยว่าถ้าหากหลังจากนี้ออกจากโรงพยาบาลได้จะกลับไปเยือนภูมะเขือ
ครับ
และเมื่อไหร่ที่มือกลับมาใช้การได้อยากจะกลับไปประจำการค่ะ
ขึ้นไปแล้วก็ต้องสู้อ่ะ
อ่า
ยังไงก็ เขาก็เราถ้าเราไม่สู้ก็ เราก็ตายรู้สึกภูมิใจมากกว่าทุกวันเนี้ย
อยากกลับไปรบอีกรอบไหมเนี่ยอยากไปประจำการที่เดิมไหม
ถ้า ถ้าโอกาสถ้ามือมันใช้ได้ยิงได้ก็
อืม
โอกาสไปได้
อืมก็คือสามารถไปทำหน้าที่อื่นก็ได้นะเออ
ได้ครับถ้าไม่ได้ก็เป็นช่างเป็นอะไรไปก็ได้
ก็ขอให้หายไวๆนะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เนาะจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ทหารทุกๆนายด้วยเหมือนกันยังคงให้กำลังใจกันนะคุณผู้ชม และเมื่อวานนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าเวทีแสดงวิสัยทัศน์ One Vision Show ทางช่องวันสามสิบเอ็ดของเรานะฮะก็มีการถามถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ค่ะ
ประเด็นเรื่องของความมั่นคงกันด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมครับ โดยคุณเทงณัฐพงศ์นะฮะหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเขาออกมาบอกเลยนะ บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เตือนเลยบอกว่าถ้าเกิดไปยกเลิกเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นช่องให้กัมพูชาเนี่ยนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกหรือเปล่า รวมไปถึงเดี๋ยวมันจะไปกระทบเรื่องของสัมปทานพลังงานที่ในพื้นที่ที่มีการสำรวจร่วมกันด้วย เสนอให้มีการใช้วิธีการคือเจรจาผ่านทวิภาคี ควบคู่ไปกับ Smart Tower ครับ
ที่ผมเชื่อว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าก็คือรั้วเทคโนโลยีนะครับหรือว่า Smart Tower นะครับทำอย่างไรที่เราไม่จำเป็นต้องไปตั้ง Smart Tower ประชิดชายแดนหรอกครับเราดูตัวอย่างจากต่างประเทศเนี่ยเขาถอยมากิโลสองกิโลนะครับระยะห่างระยะหนึ่งได้ แล้วติดกล้อง เอ ไอ นะครับติด Smart Sensor ติดตัวอุปกรณ์ Anti Drone ป้องกันโดรนได้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ตรวจจับนะครับการบุกรุกข้ามชายแดนแบบผิดกฎหมายได้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์สามารถไปฝังไว้ใต้ดินได้ด้วยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์หน่อยนะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสนอสามแนวทางหลักก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพกำลังพลปรับระบบทหารเกณฑ์ให้พัฒนาทักษะแล้วก็มีการเทียบวุฒิได้
ครับ อืม
อย่างที่สองสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแก้กฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่สามคือจัดซื้ออาวุธควรจะเชื่อมโยงกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและเศรษฐกิจส่วนด้านการทูตเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่าควรจะใช้เวทีนานาชาติกดดันกัมพูชาเรื่องของสแกมเมอร์นะคะ
อา
ป้องกันการเสริมกำลังทหารและประเด็น เอ็ม โอ ยูคุณอภิสิทธิ์บอกว่ามองต่างจากฝ่ายที่เสนอให้ยกเลิกเพราะว่ายังเห็นว่า
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมีประโยชน์ในการป้องกันการนำคดีขึ้นศาลโลกแล้วก็สามารถจะใช้ต่อรองให้กัมพูชาเนี่ยยอมรับการตีความของไทย
อืม
ส่วนเรื่องที่เมื่อกี้คุณเท้งจากพรรคประชาชนพูดถึงการสร้างสมาร์ททาวเวอร์
ครับ เออ
อันนี้คุณอภิสิทธิ์เป็นห่วงนะคะกลัวว่ากัมพูชาจะใช้แนวนี้มาเป็นข้ออ้างเรื่องของเขตแดนค่ะ
ถ้าเราถอยมาเนี่ยมันจะไม่ตรงกับรั้วที่เป็นรั้วกายภาพที่เสมือนกับว่าเรากำลังจะบอกว่าตรงนี้เรา
อ๋อ เป็นเส้น
เป็นเส้นอยู่ที่เราครอบครองอยู่
อ่า ครับ
นะครับถ้าเราถอยไปต่อให้เรา จะไปยิงโดรนหรืออะไรก็ตามเนี่ยกัมพูชาก็อาจจะอ้างว่าตรงนี้
อ๋อ
คือรั้วหรือเปล่าที่เป็นที่เป็นชายแดนนะครับไม่อยากให้สับสนกันคือ
อ๋อ ครับ
เพื่อประโยชน์ในการต่อสู้เรื่องหนึ่งแต่เสียงเรียกร้องเรื่องรั้วในเรื่องของการกำหนดว่าเป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้คือสิ่งที่เรายืนยันครอบครองว่าเป็นของเราเนี่ยมันเป็นคนละประเด็นกัน
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันนะฮะหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์จากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เห็นต่างนะฮะบอกว่า เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนี้เนี่ยควรยกเลิกไปก่อนเลยนำทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นของไทย ส่วน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ข้อห้าเนี่ยมันมีการเขียนล็อกเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ลักษณะประมาณว่าเราจะสร้างรั้วชายแดนเนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไปแล้วจะสร้างรั้วอันนี้ไม่ขัดขวางเลยครับ
เป็นรัฐบาลก็ต้องยกเลิกตัวนี้ไปก่อน เพื่อให้กัมพูชาเนี่ยไม่มีข้อได้เปรียบเรื่องแผนที่นะครับเรื่องเส้นเขตแดนเขาจะไม่มีข้อได้เปรียบ มันจะต้องมายืนเสมอกันก่อน ตรงนี้สำคัญมากดังนั้นเนี่ยการสร้างรั้วต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สำคัญที่สุดนะครับจริงๆมันลามไปถึง
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ด้วยในทะเลเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าการขีดเส้นของกัมพูชาเนี่ยขีดเกเรขีดเกเรมาหาเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องมี เอ็ม โอ ยู อธิบาย
อ่ะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับดรเอก็มีการออกมาโต้หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ทันทีเลยนะฮะบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันคลาดเคลื่อนหรือเปล่าเพราะถ้าไปดู
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู แล้วบอกว่าไม่มีกฎหมายข้อไหนเขียนห้ามเอาไว้ว่าเราไม่สามารถสร้างรั้วในพื้นที่ของบ้านเราได้ ซึ่งจริงๆแล้วเห็นบอกว่ามีการสร้างนะฮะแต่มันสู้รบซะก่อนก็เลยยังไม่สามารถสร้างได้สำเร็จจนกระทั่งหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์บอกดรเอเลยบอกว่าให้กลับไปอ่าน
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ข้อห้า อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะมันมีการระบุเอาไว้ชัดเจน ซึ่งแน่นอนครับว่าความเห็นนะฮะก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยทั้งเรื่องของการยกเลิกการสร้างรั้ว ก็ต้องเอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ หลังจากเลือกตั้งเสร็จเราจะมาดูกันนะฮะว่าพรรคไหนเนี่ยสามารถจัดตั้งรัฐบาล และเขาจะทำได้ตามที่เขาพูดเอาไว้หรือไม่นะฮะ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News